เอาแล้วทำไมตายง่ายขนาดนั้นน่ะ มาอย่างสง่าราศีเลยตายโง่มาก สนุกยัง สนุกกี่โมง ทำไมเรียบง่ายขนาดนี้วะ Oh my god สนุกกี่โมงโทรหาด้วยนะ เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel PEEPO PLUS กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน และวันนี้เนี่ย Pipo ก็จะมารีวิวนะคะ Percy Jackson EP 3 และ 4 นะคะ และจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรารีวิว EP 1 และ 2 ไปเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไว้ค่อยรีวิวทุกตอนอีกที ในตอนที่มันจบละกัน เราขอรีวิวแบบอาทิตย์ชนอาทิตย์อย่างนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปรีวิวอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรีวิวความรู้สึกแล้วก็อะไรต่างๆ หลังจากดูซีรีส์นะคะ เอาแค่เคสของซีรีส์เนาะเราจะไม่หยิบยกหนังสือหรือภาพยนตร์มาเปรียบเทียบใดๆนะคะ เอาแค่บริบทของซีรีส์เนาะว่ามันสนุกไหมมันดำเนินเรื่องยังไง แล้วเราดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง โอเค ถ้าเกิดว่าทุกๆคนเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าอยากจะฟังอะไรแบบนี้ก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับ EP 3 นะคะ เปิดมาเราก็จะเห็นต่อจากตอนที่แล้วเลยเนาะว่าเพอร์ซี่เนี่ยกำลังจะคัดเลือกนะคะ คนให้ไปเดินทางร่วมกับเขาหลังจากที่เขาได้รับการยอมรับจากพ่อของเขาอย่างโพไซดอนแล้วนั่นเองค่ะ แล้วนางเนี่ยก็ได้ไปฟังคำพยากรณ์ปะคำทำนายอะไรทำนองเนี้ยสุดท้ายก็เลยได้เลือกคนที่เดินทางด้วยเป็นแอนนาเบธแล้วก็โกลเวอร์นะคะ คือสำหรับ 2 EP แรกเนี่ยมันเป็นการปูทางเนาะการเล่าเรื่องมันก็อาจจะมีแบบเนิบบ้างบางช่วง แล้วก็อาจจะมีแบบสนุกบ้างตื่นเต้นบ้างให้เราพอได้ลุ้นนึกออกไหมอย่างไอตัวเพอร์ซี่เนี่ยจะงงมากเลยว่าฉันที่เคยเป็นเด็กธรรมดาโดนแกล้งเป็นเด็กพิเศษในโลกของมนุษย์เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความสำคัญต่ออีกโลกมากๆเลยเด็กมันก็ยังจะแบบงงๆซึ่งตรงเนี้ยเข้าใจได้ว่าซีรีส์เนี่ยพยายามจะสื่อพยายามจะทำให้เราเนี่ย move ไปตามตัวละครว่าแบบมันเพิ่งเจอสิ่งเหล่านี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่จนเดินทางมาจน EP 3 ละ เรายังรู้สึกว่าซีรีส์ยังเนิบอยู่ งงอ่ะแบบมันเรียบมันเอื่อยมันแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งตอนเปิด EP มาเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยมันจะต้องเริ่มแบบมันจะต้องเริ่มสนุกละมันจะต้องเริ่มแบบมีอะไรแบบบูมบ้ามโบ๊ะบ้าขึ้นมาบ้างละ ดูไปครึ่งหนึ่งฉันยังแบบ oh my god สนุกตอนไหนสนุกกี่โมงจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นกี่โมงโทรหาด้วยนะเดี๋ยวนอนแป๊บนึง งงอ่ะคือแบบว่ามันเรียบมากเลยอ่ะระหว่างเดินทางไปก็จะเจอไอ้มนุษย์ปีกนกบนรถ เฮ้ยนี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบธรรมดามากมันควรที่จะยิ่งใหญ่กว่านี้ปะรู้สึกว่ามันดูเรียบๆเด็กๆก็ดูแบบตกใจแหละเขาก็แสดงดี ในรูปแบบของเด็กที่แสดงออกมาเนาะก็คือการแสดงไม่ได้ห่วงอะไรแต่รู้สึกว่าอะไรอะไรมันไม่เอื้ออำนวยเลยอ่ะมันดูแบบฮะโผล่มาฮะตายแล้วอะไรวะทุกอย่างมันดูงงไปหมดมันไม่ได้ดูมีความแบบบิ้วให้เราตื่นเต้นหรือมีจังหวะจังเหวอะอะไรเลยอ่ะซึ่งถ้าเล่าถึงความตื่นเต้นอ่ะเนี่ยให้ฉากแรกมากกว่าตอนที่แม่ของเพอร์ซี่กำลังจะพาเพอร์ซี่ไปส่งที่ค่ายแล้วอ่ะไอตัวนั้นอ่ะวิ่งตามเขาเรียกตัวอะไรว่าชื่อแม่งเรียกยากไปหมดเลยเราก็ไม่ใช่พวกตามตำนานกรีกด้วยสิต้องขออภัยด้วยนะถ้าไม่ได้เรียกชื่อเลยแต่ว่าจะขึ้นภาพให้เห็นแบบชัดๆเรายังรู้สึกว่าเนี่ยแม่งตื่นเต้นกว่าอีกนะแล้ว EP 3อ่ะมันคือออกนอกค่ายไปละมันคือการผจญภัยแบบจริงจังไปละ ตื่นเต้นได้หรือยังมันควรจะสนุกได้หรือยัง งงอ่ะ โอเคก็โอเคไม่เป็นไรทีนี้การตัดต่ออีกที่เรารู้สึกว่ามันดูโดดไปโดดมาเลยแบบว่าปึ๊บแล้วก็ภาพดับแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ภาพดับแล้วก็โผล่ไปอีกที่หนึ่งคือมันดูเป็นการตัดต่อที่แบบว่า เว้นรอยต่อแปลกๆคือเขาไม่ได้ถ่ายแบบ footage อะไรต่างๆมาเพื่อ move อารมณ์ให้เราเปลี่ยนไปตามเรื่องอื่นๆหรออันนี้มันดูแบบดับลงแล้วก็เปิดใหม่แบบมันหลายช็อตเกินไปอะ transition เนี้ยมันใช้ซ้ำเกินจนรู้สึกแบบเฮ้ยมันรู้สึกแปลกๆทีนี้เรามาพูดถึงในแง่ของตัวละครกันดีกว่าค่ะสำหรับตัวละครนะคะคือจากดู EP แรก EP 2เนาะเราก็คิดว่า มันเพิ่งเจอกันมันอาจจะยังไม่ได้มีฉากที่แบบแสดงอารมณ์อะไรมากมายเนาะ แต่จนมา EP 3ละรู้สึกว่าเริ่มมีฉากที่ต้องแสดงอารมณ์ละเรายังไม่ค่อยเห็นอารมณ์อะไรที่มากกว่าหน้าเดียวหน้าเดิมของ Grover แล้วก็ Annabeth เลยอะถ้ามันมีซีซั่นหน้าน้องอาจจะแสดงได้กว่านี้หรืออย่าเพิ่งซีซั่นหน้าเลย4ตอนที่เหลือเนี่ยขอให้ได้เห็นอารมณ์ใหม่ๆจากน้องบ้างแล้วกันเนาะเหล่าบรรดาตัวร้าย งงบอกเลยว่าแต่ละตัวโผล่มาได้งงมากแล้วก็ตายแบบงง ไอตัวปีกนกบนรถทัวร์งงแบบบินลงมาปุ๊บเธอโดนเฉียบตายเลยและไอตัวที่มาไล่ล่าเพอร์ซี่นี่ก็คือไม่ได้ดูมี power ดูความโกรธแค้นอะไรเลยอะ หลังจากนั้นผู้ชีก็ไปบ้านเมดูซ่าเนาะไปเจอเมดูซ่าเนี่ยจริงๆอ่ะฉากพวกนี้มันควรที่จะทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกปะคือทุกฉากอ่ะมีการเจอ monster มีการเจอสัตว์ประหลาดต่างๆมันควรที่จะแบบบิ้วเราทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ที่มันตื่นเต้นว่ะเฮ้ยน่ากลัวว่ะต้องหนีเอาชีวิตรอดนะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มี moment นี้เลยทุกคนทุกอย่างแสดงออกมาเป็นเส้นตรงเรียบง่ายไม่มีมิติไม่มีให้เรารู้สึกเอาใจช่วยอะไรเลยก็เลยเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าจริงๆอ่ะองค์ประกอบที่มันทำให้ไม่สนุกเนี่ยมันเป็นการตัดต่อ sound นักแสดงหรือจริงๆเป็นที่ตัวบท ตอนนี้เริ่มงงแล้วแบบว่ามันไม่ส่งกันเลยอ่ะ แล้วแบบบทพูดเยอะแล้วก็เว่นเวอร์มาก นี่มีความรู้สึกว่าพูดอ่ะพูดพูดพูดแล้วเกริ่นพูดเป็นลางปริศนาให้แบบฉากเนี้ยเยอะมากไอฉากที่แบบว่าถามด้วยความสงสัยอีกคนทำท่าเหมือนไม่อยากเล่า สุดท้ายก็ต้องเล่าอยู่ดีนึกออกปะบิวมาแบบทำให้เราอยากรู้สุดท้ายก็ต้องมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยฉากอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วไม่ได้เกิดกันแค่แบบสามแกลอนะมันเกิดกับตัวละครนี่อย่างเมดูซ่าเอยอะไรเอยด้วยก็เลยรู้สึกว่า oh my god เยอะไปไหมซ้ำไปไหมดูแล้วไม่ได้ให้ความรู้สึกตื่นเต้นเลย ยิ่งฉากในบ้านเมดูซ่านะตอนที่แบบเมดูซ่าถอดหัวแล้วแล้วกำลังไล่ล่าพวกนางสามคนเนี่ย อะไรคือความลุ้นระทึก เฮ้ย ชีคือสิ่งมีชีวิตในตำนานเทพที่สามารถมองใครปุ๊บเป็นหินได้เลย คือเป็นภัยระดับโลกนะ ภัยระดับจักรวาล ไม่บิวให้มันตื่นเต้นกว่านี้หน่อยเหรอฮะไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลย และอยู่ดีๆมายายแอนนาเบธกระโดดมา เอาหมวกครอบหัว ปู้ตัดหัว งง ฉากตัดหัวเหมือนกัน งบน้อยเหรอ หรือจริงๆมันเป็นตามหนังสือ ทุกคนลองเม้นบอกฉากนี้หน่อยว่าตามหนังสือมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่คือแบบว่า <laughs> ดูงบน้อยมากกับการที่แบบว่าตัดหัวด้วยบริบทล่องหน แล้วยังไง เอาหมวกคลุม ตัดหัว หมวกไม่กระเด็นเหรอ ตอนล้มลงไปกิ้ง หมวกไม่กระเด็นเหรอฮะ ฉันงงมากแล้วแบบว่า ตายง่ายมาก อะไรเธอเดินมาบ่นบ่นพลามพลามพลามอยู่ดีๆ ชีโดนเอาหมวกครอบหัวแล้วก็โดนตัดหัวแล้วก็ขีดไปเลย อะไรกันคะเนี่ย และยิ่งฉากที่ถือหัวหัวล่องหนนะก็ทุนต่ำมาก ทุนต่ำหรือเปล่า ลดงบหรือเปล่า ตลกอ่ะโอเค แต่สรุปก็คือไม่ได้ติดนะ ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบมา recap แบบ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเอาจริงดิอะไรอย่างเงี้ยเออมันมานั่งตลกกับอะไรแบบนี้ไปละ
Now!
Oh man.
ทีนี้มาถึง EP 4 EP 4 บอกเลยว่า รู้สึกว่าเนื้อเรื่องไม่ไปไหนเลยนะคะ ยังอยู่ที่การเดินทาง แต่ก็เป็นการเดินทางที่เรียบง่าย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความสนุกเลย มันควรจะรู้สึกสนุกกว่านี้ และอันนี้มีใครปีศาจใหม่ใช่ปะที่มาบุกที่มาพร้อมกับอะคิดหน้า ตัวอาคิดหน้ามา ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลย ทุกคนมันยังเป็นสิ่งที่ราบเรียบอยู่ในความรู้สึกเราว่า 4 EP แล้วนะ ทั้งหมดมี 8 EP ใช่ปะ4 EP แล้วนะ ยังบิ้วอีกเหรอ บิ้วอะไร ความสนุกมาได้หรือยัง พร้อมสนุกหรือยัง งงอ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าอ้าวเหรออ้าวเหรอ จนกระทั่งมาถึงตอนเกือบจบซีรีส์ใช่ป่ะที่พวกนางขึ้นไปบนหอที่สูงสุดที่เป็นที่เขาบูชาอาทีนากัน จนมีตอนนี้แหละที่รู้สึกพีคในตอนที่บอกว่า แอนนาเบธจะอยู่ต่อสู้ แต่ว่าเพอร์ซี่อ่ะยื่นดาบให้บอกว่าเธอควรมีนี่ แล้วหลังจากนั้นก็กระชากแอนนาเบธออกมา อันเนี้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นอยู่ เฮ้ยเพอร์ซี่ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย แต่หลังจากนั้นไม่ละ รู้สึกว่าฉากต่อสู้เหมือนกัน oh my god บาวิว แล้วล่าสุดเพอร์ซี่ก็ตกลงไปจากรูที่มันพังใช่ปะก็แค่นั้น แล้วเราก็เดาได้เลยว่า น้ำจะต้องมาช่วยอย่างแน่นอน เพราะถ้าน้ำไม่มาช่วยแล้วฮีตกลงไปเลยฮีก็ตายอ่ะ เรื่องก็จบแค่นั้นน่ะ แล้วก็จบแค่นี้จริงๆ ตอนนี้ก็เลยแบบ เอ้า จบแล้วเหรอ คือดูมาทั้งเรื่อง 40 เกือบ 50 นาที แค่เนี้ย Oh my god แล้วในข่าวที่บอกว่าตอนละจะไม่ต่ำกว่าชั่วโมง อันนี้คือต่ำกว่าชั่วโมงแทบทุกตอนเลยนะ งง สรุปสั้นๆเลยนะคะสำหรับ EP 3 EP 4 ก็คือเรียกว่าผิดหวังได้เลยแล้วกัน เพราะว่า EP 1 EP 2 มันปูใช่ป่ะเอ้ยมันต้องสนุกแน่ๆเลย EP ต่อไป EP 3 EP 4 ฉันดูแล้วแบบ เชื่อว่ามีหลายคนคิดเหมือนฉันเลย โอเค ดูจบแล้วทุกคนเนี่ย คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไว้พอตอนที่ซีรีส์ stream จบทุกตอนเนี่ยพี่โป้จะมาทำคลิปความแตกต่างระหว่างซีรีส์แล้วก็หนังสือให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ แต่อย่างเงี้ยเอาเป็นรีวิว recap อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะกับคลิปรีวิว Percy Jackson EP 5 กับ 6 ใช่ปะEP 5 กับ 6 นะคะ ใน 2 สัปดาห์ถัดไปเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคลิปทั้งหมดที่เคยทำเอาไว้ได้เลยนะคะ ก็ชอบแบบไหนคลิกเข้าไปดูเลย หวังว่าจะมีสคริปต์ที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย